สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเอาแมคโครลงจากเทรลเลอร์นะครับ ก็บางคน เพื่อนบางคนก็ไม่รู้ว่าการเอาแมคโครลงจากเทรลเลอร์ ขั้นตอนแรกทำยังไงนะครับ ถ้าก็จะทำกันไปช้าๆนะครับ ถึงจะเข้าใจ ถ้าดูจบคลิปนี้ เอาแมคโครลงได้คนเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องมีคนขับเทรลเลอร์ด้วยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็เราก็จะยกบูมนะครับ เรายกบูมขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ ยกบูมช้าๆเลยนะครับ แล้วก็ยืดอาร์มนะครับ ยืดอาร์มไป เพื่อให้บุ้งกี๋นะครับ ไปค้ำกับดินนะครับ ให้มันเสมอ ถ้าเราไม่ค้ำกับดินก่อนนะครับ เวลาเราเดิน ถ้าเราเดินปุ๊บ เทรลเลอร์มันจะยกล้อเลยนะครับ เราก็ต้องใช้บุ้งกี๋ค้ำกับดินก่อน นี่ ให้มันเสมอก่อน พอบุ้งกี๋เสมอกับดินปุ๊บ เราค่อยๆเดิน นี่นะครับ แล้วก็ค่อยเดินรถ เดินรถลงนะครับ ต้องเดินเท่าๆกันนะครับ ถ้าเดินไม่เท่ากัน รถอาจจะตกข้างได้นะครับ ต้องเดินแทร็กเท่าๆกันนะครับ ก็เดิน นี่ครับ เดินไปเรื่อยๆ จนถึงครึ่ง เดี๋ยวลองดูข้างหลังว่ามัน นี่นะครับ ให้ตัวรถนะครับ อยู่ประมาณค่อนๆมาทางหน้าแล้วนะครับ ข้างหลัง ถ้าเราปล่อย พอปล่อยบุ้งกี๋ปุ๊บ รถ ตัวแมคโคร นี่นะครับ ตัวแมคโครมันก็จะเริ่มเอียงเป็น 45 องศานะครับ จนกว่า ลงมาจนกว่าแทร็กจะค้ำดินนะครับ ถึงจะปลอดภัย ถ้าแทร็กไม่ค้ำดินมันจะไม่ปลอดภัยนะครับ เราต้องเดินให้แทร็กเหยียบดินให้ได้นะครับ นี่ ถ้าแทร็กเหยียบดินแล้วมันก็ค่อนข้างจะปลอดภัยประมาณ 100% แล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็เดินลงมา จนตอนนี้หัวรถลอยแล้วนะครับ น้ำหนักจะเทมาด้านหลังของท้ายเทรลเลอร์แล้วนะครับ ตอนนี้หัวรถเทรลเลอร์จะลอยยกล้อแล้วนะครับ ต่อมา พอเราแทร็ก ตอนนี้แทร็กเรา ล้อแทร็กเราแตะดินแล้วนะครับ แล้วก็เดินมาให้มันเกือบจะสุด แต่ว่าระวังระวังเดินอย่าเดินเร็วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแท็กจะหลุดจากหางปลาเทรลเลอร์ เดี๋ยวรถมันจะตกเทรลเลอร์นะครับ ลงมาได้ครึ่งนึง แล้วก็สวิงบุ้งกี่ไปนะครับ นี่สวิงบุ้งกี่ ต้องค่อยๆนะครับ ถ้าเหวี่ยงแรงนี่มีสิทธิ์สะบัดรถตกเทรลเลอร์ได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้ เทรลเลอร์ ล้อมันลอยอยู่นะครับล้อหน้า เดี๋ยวดูล้อหน้าของเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ตอนนี้เทรลเลอร์นี่ยกล้ออยู่นะครับล้อหน้ายกล้ออยู่ เพราะแท็กเรา น้ำหนักของแมคโครมาทิ้งอยู่ที่ด้านหาง เราก็เดินลงมาให้เท่าๆกันนะค่อยๆเดิน ถ้าลื่นนี่สามารถตกเทรลเลอร์ได้เลยนะครับ เพราะว่าเหล็กถูกับเหล็กนี่มันลื่นมาก ต้อง ระมัดระวังถ้ามีขี้เลนหรือว่าน้ำไม่ควรขึ้นนะครับ พอได้ ปลายๆแล้วเราก็เอาบุ้งกี่นี่นะครับ เอาบุ้งกี่มาค้ำกับ พื้นของเทรลเลอร์นี่นะครับ ค้ำวิธีค้ำให้แนบสนิทกับ อย่างนี้นะครับไม่เอาฟันจิกนะครับถ้าฟันจิกแล้วพื้นเทรลเลอร์จะทะลุ ให้เอาหลังบุ้งกี่ขนานกับ พื้นเทรลเลอร์นะครับ แล้วเราก็กดบูมขึ้นมา กด บูมลงไปปุ๊บเพื่อให้แท็กลอยนะครับพอแท็กลอยปุ๊บ อย่างนี้นะครับเราก็ดันเหยียดบุ้งกี่ไป เหยียดบุ้งกี่พร้อมกับงุ้มบุ้งกี่ด้วยครับถ้าไม่งั้นถ้าเหยียดไปเฉยๆเดี๋ยวฟันมันจะจิกพื้นนะครับ นี่ครับเราก็ยัน บุ้งกี่ไปนะครับนี่ เพราะเราไม่มีคนขับเทรลเลอร์ออกนะครับเราก็ต้องเอาใช้บุ้งกี่ในยันไปแล้วเราค่อยๆยกบูมนะครับ ตัวแท็กเราก็จะลงมาที่ดิน จนถึงพื้น เป็นอันเรียบร้อยนะครับ นี่ ครับ ก็ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ